อ๋อ บ่หื้อโจรอ่ะ เอาคนบ้านอ่ะ
สวัสดี FC นะคะ วันนี้มาดูสวนผักกาดของปี้จันเนาะค่ะ ปี้จันนี่เป๋นลูกพี่ลูกน้องกั๋นนะคะ มาดูสวนผักกาดเนาะ
3-4 วันมาได้บ่เลยเนาะ
ผักกาดหัวตี้ดองกั๋นนะคะ นี่
จะไป
คนเสื้อใส่
โอ้ ถ้า
เสื้อสีออกเขียวๆ ลายอันสีทหารนั่นนะคะ
อู้ราคา
เป๋นเจ้าของนะคะ
เออ
คนนั้นเสื้อขาวถ้าจะเป๋นป้อก๊าเนาะ เปิ้นมาดูสวนผักกาดนะคะ
เอามานี่รู้ โชคดีก็ได้
อันนั้นจื้อเบสนะคะ เป๋นลูกสาวปี้จันเนาะค่ะ
เออ เออ เออ
แต่นี่สายทางนี้ที่มันกะโมงเนาะ กะโมง
อันนี้ผักกาดหัวเนาะ
ได้กินปวด
สองปอนด์
มันมาถึงแล้ว พักมันเดียวมันได้ปานต๋ายนะ
ครับ ครับ
ปี้จันลงนี่ไง
แล้วแต่กิโลค่ะ
ฮะ
มันตุ๊กตากิโลนะ มันใส่
อันปู๊นผักขี้หูดนะคะ ภาษาไทยบ่ฮู้เนาะ เปิ้นฮ้องว่าอะหยังเนาะค่ะ
ปลูกนี่ได้เป๋นห้าบอลนะ
อันนี้เป๋นผักกาด ปี้ อันนี้ผักกาดหัวกา อ๋อ เปิ้นอู้กั๋นเนาะ อันนี้ผักกาดตี้เปิ้นเอาดองเก็มกั๋นนะคะ งามเจ้า งามเนาะ อากาศบ้านเจียงใหม่หนาว เจียงใหม่นี่จะหนาว อยู่ฝางเนาะค่ะ อำเภอฝางเนาะ ตะคืน 15 องศา หนาวหนาว
เขาดองแล้วก็เป็น
นี่ นี่ผักกาดนะคะ อันนี้มีคะน้าตวยเนาะ อันนี้กะหล่ำ คิดว่ากะหล่ำหัวนะคะ กะหล่ำหัวเนาะ นี่ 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 อันนี้เบสสุดหล่อนะคะ เป๋นหลานเนาะ แม่ของเบสปี้จันนี่เป๋นลูกพี่ลูกน้องกั๋นนะคะ นี่ อันนี้ตะวัน มีไหนเนี่ยตะวัน วันนี้มืดๆ เนาะ นี่ ลงคลิปหน่อย <laughs> เบส อันนี้กะหล่ำหัวกา
ผักกาดขาวครับ
อ๋อ ผักกาดขาว อันนี้เป๋นผักกาดขาวนะคะ อันนี้เป๋นผักกาด เอาไว้สำหรับดองเนาะเบสเนาะ ครับ อันนี้ผักกาดขาว อ๋อ ผักกาดขาวจะเป๋นอี้เนาะ นี่ อันนี้ผักกาดตี้เปิ้นดองเก็มกั๋น นั่น ป้อก๊ากับเจ้าของก่ำลังต่อรองราคากั๋นเนาะ จะได้กั๋นเต้าใด
เออ เมื่อก่อนไอ้เวทไว้ถ่ายไปส่งมันขึ้นไปแต่ ก็นึกว่านึ่งห้อยมันยังผักกาดขาว ห้อยแปด ห้อย 5 ปอนด์ ห้อย 5 ปอนด์ตี้แตกกั๋นเนาะ ผักกาดมันนี่เนาะ
มันได้นัก มันนักอย่างใดบ่ฮู้นะ บางทีมันสองสามห่อมันก็ขึ้นนี้แล้วนะ มันคานจ้ะ เฮาก็บ่จ้าง
บ่จ้างว่าเนาะ
บ่จ้างว่า
ตุ๊กตากิโล
เน้นมันก็บ่ใจ้เน้นได้ มันบ่ใจ้เหมือนเฮาป้อนหอมป้อนหยัง
อ๋อ เป๋นว่า
มันย่องย่องย่อง
เป๋นว่ามันเอาไปหื้อเขาแก๋งเหมือนกั๋น ถ้ามันเอาไปรูปนี้ ไอ้แมวอะ
มันได้หลายอย่าง ถ้าลูกมันนั่น
อันนี้ผักขี้หูดนะคะ
ภาษา ไทยค่ะเจ้า
ลงคลิปค่ะ ลง
มันผักกาดขาวถ่ายได้ยัง
เรียบร้อย
โอเค แล้วถ่ายใกล้ๆ ด้วยกะ
อันนี้ผักขี้หูดเนาะ
ภาษา ถ่ายเจ้ามันตวย
ภาษาไทยบ่ฮู้ว่าเปิ้นฮ้องอะหยัง
ผักขี้รูดเหมือนกั๋น ภาษาไทย
อันนี้ปี้จันนะคะ สวัสดี FC ถ่ายแล้ว อันนี้ปี้จันเป๋นลูกพี่ลูกน้องกั๋นเนาะ
อย่างมันจะมา
เจ้าของผักกาดเนาะ เจ้าของผักกาด โอ้ ปี้
ฮะ ใส่ขี้มูกอ่ะ เออ มันหอมเหรอ นึกว่าตั๋วถ่ายปูนเนี่ย สกปรกเงาคนนี้ <laughs> หนาวจ๋นน้ำมูก